เลี้ยงไก่ใหม่ เราจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดจะเลี้ยงไก่ นะครับเลี้ยงไก่ แล้ว ยังไม่รู้วิธีในการเลี้ยงไก่ครั้งแรกเราจะทำแบบไหน นะครับและทำยังไงนะครับนะ ผมก็จะบอกเพื่อนๆว่า นะครับ เราคิดจะเลี้ยงไก่ นะครับ ให้เราทำคอก ก่อนเลยนะครับทำคอก สัก2คอก นะครับสัก2คอก นะครับ คอกละ2ตัวตัวผู้ตัวเมีย2คอกก็จะเป็น4ตัวนะครับ เราไม่ต้องเอากว้างมากนะฮะเอา2เมตรคูณ2เมตร นะครับหรือ2เมตรคูณเมตร50ก็ได้นะครับถ้ามันพื้นที่ไม่มีจริงๆนะครับนะ ถ้ามีพื้นที่นะครับเราก็เอากว้างเข้าไว้ นะเป็นผลดีที่สุดนะครับนะ เมื่อเราทำคอกเสร็จแล้วนะครับทำคอกเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปหาไก่นะให้เพื่อนๆนะครับชอบอะไรนะชอบสายไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงไม่ว่าจะเป็นก๋อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จำพวก ง่อน นะครับ เพื่อนๆก็เอามานะ เอามาผสม2คอกนะให้เพื่อนหาไก่ ให้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ย ให้เพื่อนๆหาให้ดีเลย นะ ให้รู้เหล่า นะครับ แล้วก็ให้รู้ สายพันธุ์นะครับ ให้รู้จาก ที่มาที่ไป นะครับไก่ตัวนี้ นะครับนะ แล้วเราก็จะเอามาผสมกันนะครับ ให้เพื่อนๆเอาเข้ามาผสมนะครับ2คอกแล้ว นะครับ ถ้ามีแม่ไก่ไหนมันกินไข่ก็ ที่ผมบอกไปคลิปก่อนแล้วนะก็เข้าไปดูได้นะครับนะ เมื่อไก่ออกลูกมาแล้ว นะครับเมื่อไก่ออกลูกมาแล้วเราก็จะเอาตัวผู้ออก นะครับเอาตัวผู้ออก ไปขังสุ่มนะครับ ราวนั้น นะครับราวนั้นก็จะให้แม่กับลูก ได้อยู่นะครับ พอได้เดือนกว่าๆหรือ2เดือนก็ได้นะครับก็จับแม่ออก นะครับถ้าไม่เอาพ่อออกนะครับถ้าไม่เอาพ่อออกก็เอาแม่กับลูกออกมานะก็เอาพ่อไว้ หรือหาตัวเมียมาใส่ให้พ่อใหม่ นะครับ ก็เอาแม่พันธุ์กับลูก เอาไปครอบสุ่มนะครับไปอนุบาล นะครับ พอโตดีได้เดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆก็เอาแม่ออกนะฮะให้เราก็เลี้ยงอนุบาลลูกไก่ไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับนะวัคซีน นะครับ วัคซีนต้องหยอดนะฮะ ก็จะมีวัคซีนไก่เด็กนะครับนะ วัคซีนไก่เด็กนะครับเอามาหยอดตานะ เอามาหยอดตาหยอดจมูกได้นะครับนะ พอเริ่มอนุบาลได้แล้วนะครับเริ่มอนุบาลได้แล้วตอนนี้เราก็เริ่มขยายคอกนะครับ จาก2คอกนะครับก็ต้องเป็น3คอก นะครับจาก3คอกไป4คอกนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ขึ้นมาพอเป็นวัยรุ่นนะครับให้เพื่อนๆออกไปหาประสบการณ์ นะครับหาประสบการณ์หรือหาเพื่อนๆที่ใครชอบไก่ก็ไปหาไปพูดคุย นะไปศึกษานะครับศึกษาดู ศึกษาความรู้นะครับการศึกษา เรื่องไก่นะครับนะ มันไปอีกยาวไกล นะมันไปอีกยาวไกลนะครับ คือเราศึกษาไม่รู้จักจบนะครับนะ การ ผสมไก่หรือ วิธีต่างๆของไก่นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆนะมีประสบการณ์ก็เยอะนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ